กี้เรื่องนี้ก็อ้วนอ้วนแนะนำให้ลองคุยเคลียร์กันเองแล้วกันครับ ส่วนเรื่องของตำรวจอ่ะ เดี๋ยวไว้อ้วนมีประชุมต่ออยู่แล้วครับ เพราะว่า อ้วนจะประชุมเรื่องกฎการเล่นเพิ่มด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่างเพิ่มด้วยเกี่ยวกับปืนหรือว่าหลายๆอย่างหลาย ๆ อย่างนะครับ มีอะไรอีกไหม ก็ถ้าไม่มีก็ เดี๋ยวประกาศจบให้ครับแล้วก็
LK ชนะ
ATK ชิป เดี๋ยวให้ติดต่อมารับหลัง
เตรียมโทรศัพท์ไปนะ
หลังประกาศเสร็จเนาะแล้วก็รบกวน LK นะครับ เวลาอ้วนพูดอะไร อย่าแทรกครับ
LK ชนะ LK ชนะ
ถ้าจะไม่ฟังอ้วนอ้วนจะได้ไม่พูด
LK ชนะ LK ชนะ
มีแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณสภาครับขอบคุณ LK ครับ ขอโทษเขาด้วย
ขอบคุณ UK ครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับผม
ว่าไงน้องเป็น
กองกองไว้ตรงนั้นแหละกองไว้ตรงนั้นแหละ
ไอ้หน้าตุ๊กตานี่ใครไปด่าแม่
LK วินเว้ย LK
กองไว้ตรงนั้นแหละกองไว้ตรงนั้นแหละ
วินวินวิน
ขอรถพี่เคฟรถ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 
กองไว้ตรงนั้นแหละ
รถ
ใช่เหรอ
จะต้องมีรวมแรงคุยกันไหมหรือว่า แยกย้าย
รวมหน่อยไหมรวมหน่อยไหม
เก่งจริง ๆ เลยนะตัวเธอเนี้ยอันนิดเดียวอะเก็บไม่เยี่ยวก็ดีสักกว่าอันนิดเดียวอันนิดเดียว
ปืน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 กูงอนปืนปืนปืน
ปืนรถซีน้อย
พี่โบอยู่ไหนพี่โบ
เที่ยวไหนเที่ยวหน้าสภา
อยู่นี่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 หน้าสะพานเลยนะ
สี่ดิเบิกรถสี่ดิ
ที่เราได้เบิกสุลต่านในเด็กไปด้วย
ตัวท้ายแล้ววิน
เออ
ขอขอบัตรประกันคืนด้วยครับ
เรื่อง
กี่ใบนะ
โอ้รัวว่ะ
สิบไหม
แฟนใช่ไหม
สิบใบปะวะ
เฮ้ยเราเบิกรถสี่ก็ได้ไปด้วยกันเพื่อนเบิกรถสี่ดีกว่าไปนั่งไปด้วยกัน
นายนายเบิกสุลต่านตัวรับวันนี้นาย
มีใครไปเปล่ามีใครไปไหมชนะที่แลนด์ดีกว่าเว้ย
โอ้ยง่วงเว้ยห้าทุ่มได้เวลานอนแล้ว
ขายา